สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมจัดงานแถลงข่าวประกาศภาพยนตร์ผู้เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง โดยมีคอนเซปต์แสงแห่งกันและกัน มีการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลต่างๆทั้งหมด สิบเจ็ด สาขา และ สี่ รางวัลพิเศษ ได้แก่ สุพรรณหงส์เกียรติยศ รางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยม ภาพยนตร์ไทยยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลใหม่ ภาพยนตร์ไทยรายได้สูงสุด มอบให้กับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในบ็อกซ์ออฟฟิศไทยของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ สัปเหร่อ สำหรับงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ผมว่าก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ กรรมการทำงานอย่างค่อนข้างหนักแล้วก็ แล้วก็ ตัดสินใจยากนะครับในการเลือก จะสังเกตเห็นแต่ละหลายหลายรางวัลเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีความ เด่นในในในแต่ละ รางวัลที่มันแตกต่างกันกับแต่ละเรื่องนะฮะครับตรงนี้ก็เป็นก็เป็นปีที่ยากพอสมควรอีกปีหนึ่งฮะก็สำหรับปีนี้เองเนี่ยฮะที่ที่ แตกต่างจากปีที่ผ่านมาคือหนึ่งรางวัลหนังสารคดีนะครับซึ่งปีนี้จะมีหนังด้วยด้วยกฎเกณฑ์ของเราคือว่าถ้ามีหนังสารคดีครบ สามเรื่องหรือมากกว่านั้นเนี่ยก็ก็จะมีการประกวดขึ้นมานะครับอันที่สองคือ เรื่องของ Popular Vote นะครับปีนี้ก็จะเป็นปีปีที่เปิดโหวตโดยที่ ผ่านระบบ ไลน์ นะครับแล้วก็ติดตามทางช่องทางของของ <coughs> เพจ Facebook ของทางสมาพันธ์ภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีรางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมยอดเยี่ยมนะครับนะครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งที่พิเศษอีกรางวัลนึงก็คือมอบให้กับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของของปีนี้ปีที่ผ่านมาครับคือผมว่า ด้วย เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปความหลากหลายของภาพยนตร์ที่มันมากขึ้นแล้วก็ความต้องการของ ของของคนที่มากขึ้น นะนะครับ ตรงนี้เนี่ยเเราก็พยายามที่จะทำให้ รางวัลเราเนี่ยครอบคลุมทุกทุกทุกกลุ่ม นะครับของที่มีส่วนร่วมกับกับภาพยนตร์ให้มากที่สุดครับคือเกณฑ์เนี่ยสมาคมสมาพันธ์เรามีมีเกณฑ์เฉพาะของเราอยู่แล้วนะครับว่าภาพยนตร์ที่เข้าฉายนะครับในในในวงกว้างนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ที่ มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเราสามารถที่จะติดตามในเพจของสมาพันธ์ได้นะครับแล้วก็สมาเราก็ได้เชิญ ผู้ที่มีความรู้เฉพาะทางแต่ละทางเนี่ยเข้ามาคัดเลือกนะครับอย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ยเราก็มีทั้งโปรดิวเซอร์ผู้กำกับนะครับถ้าทางด้านเสียงเราก็จะเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเสียงมามามาโดยเฉพาะทางภาพเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาพมาโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างของของชิ้นงานนะฮะมีการอธิบายได้ว่าทำไมภาพยนตร์เรื่องนี้ถึงได้เพราะอะไรใช่ครับในการคัดเลือกก่อนเข้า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 ในในเบื้องต้นนะฮะเราก็มีการหาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็เชิญท่านมานะครับแล้วก็มา เรื่องไหนที่เหมาะสมที่จะเข้ารอบในการที่จะมีเป็นนอมินีในการคัดเลือกห้าเรื่องครับคือคือก็ค่อนข้างยากฮะซึ่งบางเรื่องเองเนี่ยผมว่าบางรางวัลเองเนี่ย มันก็มีการตัดสินถึงสองรอบสามรอบเพราะว่ามันมีรางวัลที่มัน <coughs> เท่ากันบ้างนะครับก็ต้องให้ให้กรรมการช่วยไปตัดสินใหม่ เออก็ชัดเจนฮะว่า ด้วยสมาพันธ์ภาพยนตร์เนี่ย เราต้องการส่งเสริมภาพยนตร์ที่ ฉายครบวงจรแล้วกันนะฮะว่าหนึ่งรูปในการที่เป็นเป็นเป็น window แรกเลยก็คือโรงภาพยนตร์นะครับถ้าภาพยนตร์ที่ไม่ได้เข้าฉายโรงภาพยนตร์เราก็ขออนุญาตนะครับครับเอ่อผมว่าตรงนี้เราเรามีการพูดคุยด้วยแล้วก็มันเป็นสากลนี้ปฏิบัติแล้วกันนะฮะเป็นสากลสากลปฏิบัติก็ปฏิบัติกันในแนวทางนี้เหมือนกัน ครับเอ่อผมว่า เราไม่ได้กังวลนะฮะเราเราค่อนข้างที่จะชัดเจนในหลักเกณฑ์ของเราแล้วก็ผมว่าเราสามารถที่อธิบายได้ นะครับในในว่าทำไมเราเราคิดมีแนวคิดแบบนี้นะครับเราไม่ได้ปิดกั้นในในในแง่ของเอ่อคนในอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าอุตสาหกรรมเนี่ยเรา เราสนับสนุนเราก็ควรจะสนับสนุนในการลูปของมันให้ครบนะครับไม่นั้นมันก็จะมีช่องว่างที่มันหายไปนะครับ ผมว่าเรามีมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วกันฮะแล้วก็เป็นรางวัลที่พิสูจน์ มาตลอดสามสิบสองปีนะครับที่ประกวดมาเนี่ย นะฮะเราค่อนข้างมีมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะสูงและเป็นที่ยอมรับ นะฮะว่าสิ่งสิ่งที่เราตัดสินออกมาเนี่ย มันก็ตอบคำถามได้ได้ได้หมด นะครับสำหรับรางวัลที่ที่ที่ ผู้ใดที่สมควรจะได้ในปีนั้นๆก็
ใจกับปีนี้ยังไงบ้าง
อันดับแรกก็ขอเชิญนะครับแฟนๆภาพยนตร์ไทยทุกท่านนะฮะ นะครับก็ท่านชอบเรื่องไหนนะฮะยังมีโอกาสในการโหวตภาพยนตร์ ยอดนิยมของคนดูนะฮะก็ Popular Vote สำหรับสุพรรณหงส์เนี่ยก็ติดตามในเพจของ Facebook ได้นะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่ได้เสนอเข้าชิงภาพยนตร์สุพรรณหงส์ปีที่สามสิบสองครั้งที่สามสิบสองนี้นะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบเก้านะครับกันยายนนะฮะติดตามได้ที่ ทู ฟอร์ ยู นะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับแล้วก็ ถ้า ท่านใดชอบอะไรก็มาแสดงความคิดเห็นได้นะฮะในในแฟนเพจของไอสุพรรณสุพรรณหงส์นะครับ Facebook ครับมีอะไรติชมได้นะครับฝากได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านยังสนับสนุนหนังไทยต่อไป นะครับเรื่อยๆครับ ผม ไม่ได้เป็นกรรมการนะฮะผมเป็นแค่คนอำนวยการให้อำนวยให้กรรมการตัดสินนะฮะผมว่ามันก็พิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่า
ค่ะ
หนังที่ มีมีคุณภาพแล้วกันในสายตาของ ของของกรรมการและผู้ชมซึ่งรายได้ก็ก็ก็โอเคระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ แล้วก็ผมว่าหนังเรื่องนี้ในในมุมมองของผมเองนะฮะก็มีความพิเศษ ทั้ง ในการบันทึกเหตุการณ์ ในปี สี่สิบ ที่ผ่านมานะฮะใช้เทคนิคพิเศษในการย้อนกลับไปถ่ายได้นะครับใช้เทคนิคในการสองคนเล่นยังไงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ แล้วก็ เป็นอะไรที่ ยากสำหรับนักแสดงแล้วก็ทีมงานในการเตรียมงานเรื่องพวกนี้ในการที่จะถ่าย double หรือถ่ายอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ผมคิดว่ากรรมการคงเห็นอะไรบางอย่างตรงนั้นในในที่ผมเดานะฮะ <laughs> ฮะ
ต้องบอกว่า
แสดงความยินดีกับน้องก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บอก
เข้าชิง
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าแค่ได้ชิงก็บุญแล้วครับ
ค่ะโอ้ยขอบคุณครับ
จริงๆครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากเลยไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะนึกถึงกันขอบคุณมากครับ
อ๋อฮะไม่ได้นึกถึงจริงๆคือความสามารถของน้องจริงๆฮะ
ขอบคุณทุกคนด้วย ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับก็เป็นหนังที่ผมพยายามทำอย่างเต็มที่ครับจริงๆต้องบอกว่าทุกเรื่องผมทำเต็มที่แต่ก็ต้องบอกว่าดีใจด้วยครับที่ทุกคนเล็งเห็นถึงศักยภาพในการแสดงของผมด้วยครับผมก็เลยรู้สึกขอบคุณและเป็นบุญจริงๆครับขอบคุณมากจริงๆแล้วมันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ครับตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็จะได้ยินมาแต่ตอนเด็กๆผมจะนึกว่าเป็นรางวัลคนแข่งพายเรือครับ ต้องขอโทษจริงๆนะตอนเด็กๆผมผมคิดว่าเป็นรางวัลของคนที่แข่งพายเรือเพราะว่าจะมีเพลงสุพรรณหงส์ชาทรงผู้ห้อย
อ่า
แต่คราวเนี้ยพอเราได้ทราบอ๋อว่าเป็นรางวัลของการแสดงมันยิ่งรู้สึกสงสัยแล้วก็อยากจะรู้จักรางวัลนี้มากขึ้นครับใช่ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับผมผมเออต้องก็อย่างต้องที่บอกไปครับว่ามันเซอร์ไพรส์ครับ
ครับ
แล้วก็ตื่นเต้น
แอบลุ้น
จริงๆเราไม่ควรจะคาดหวังกับอะไรครับผมแค่แค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นบุญมากแล้วครับทุกคนเก่งกันมากครับทุกคนมีความสามารถหมดครับเอ่อทุกคนก็น่าจะเห็นรายชื่อแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นบุคคลคุณภาพทุกคนครับผม มีพี่แหลมด้วย
อ่า
ครับต้องบอกว่าทุกเรื่องครับไม่ธรรมดาคือความพยายามเป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เรา
ค่ะ
achieve ในสิ่งที่เราต้องทำฮะแต่สิ่งสำคัญในการทำงานก็คือความสนุก
ค่ะ
หรือว่า passion ครับ passionate เนี่ยสิ่งนี้สำคัญมากแล้วการ execute มันเอ่อในการทำการบ้านต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับเราต้องฝึกซ้อมกันเยอะครับผมแล้วก็ทำการบ้านกันเยอะมากครับก็เลยรู้สึกดีใจที่ทุกคนเล็งเห็นถึงคุณค่าของการทำงานตรงนี้ รู้สึกดีมากเลยนะครับที่เอ่อมันเป็นประเด็นในการพูดถึงในแง่ของการแสดงแล้วแง่ของบทบาทด้วยครับที่เอ่อผู้คนจะได้พูดว่าโอเค
ค่ะ
เรามีบุคคลลักษณะแบบนี้อยู่ในสังคมเราเราแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรให้ให้เกิดบุคลากรหรือสังคมที่ดีขึ้นนะครับจากการที่เราได้เห็นถึงกระจกสะท้อนเออหนังอ่ะผมคิดว่ามันเป็นกระจกสะท้อนหลายๆอย่างครับผมทำให้เราได้เห็นถึงเอ่อเรียลิตี้มากขึ้นครับใช่ครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่นึกถึงกันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ
ก็ ฝากนะครับทุกท่านนะฮะวันวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะฮะสุพรรณหงส์นะครับเราจะมีการจัดประกาศรางวัลนะครับขึ้นที่โรงภาวลัยนะครับสยามพารากอนครับแล้วก็มีการถ่ายทอดที่ช่อง True for You นะครับก็รบกวนทุกท่านติดตามด้วยครับก็ถ้าชอบเรื่องไหนนะฮะยังมีรางวัลให้โหวตนะครับไปโหวตนะครับภาพยนตร์ที่ท่านรักนะครับในเพจ Facebook ของ สมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาตินะครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ